พูดคุยกันสบายๆกับเนื้อหาน่าติดตามและน่าสนใจ พร้อมรับฟังตัวโน้ตดนตรีและฟังเพลงเพราะๆที่ณัฐนันท์จัดให้กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันเช่นเคยกับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ กับณัฐนันท์คงทนนะคะ โดยประเทศไทยนะคะ ได้เผชิญกับความแปรปรวนของธรรมชาติ ส่งผลให้ปริมาณน้ำฝนในประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก ไม่ต้องอะไรเลยบ้านเราเองเนี่ยแหละค่ะ จังหวัดปัตตานีของเรานะคะ น้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายรอบเนอะในแต่ละปีอะค่ะ ก็วันนี้ก็เลยนำมาพูดคุยกันว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดปัญหาน้ำล้ำแล้ง น้ำท่วมเนี่ย เรามีวิธีการอย่างไรบ้าง แต่นอกจากวิธีการอย่างเราที่เราจะพูดคุยกันแล้วเนี่ย จะพูดคุยเรื่องของรัฐบาล มีแนวคิด มีการวางการดำเนินการ อาจจะเป็นให้ประชาชนเนี่ยได้ร่วมด้วยช่วยกัน หรือจะเป็นองค์กรภาครัฐนะคะ เข้ามาช่วยเหลือในตรงนี้ ซึ่งเมื่อเกิดภาวะน้ำท่วมและภัยแล้งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าเลย สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมค่ะ กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้มีการจัดสรรงบประมาณเสมอค่ะ ในการส่งเสริมสนับสนุนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการด้านภัยแล้งและน้ำท่วม รองศาสตราจารย์ดร.สุจริตค่ะ คูณปณกุลวงศ์ ภาควิชาวิศวกรรมแหล่งน้ำ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในฐานะประธานแผนงานเน้นเลยด้านการบริหารจัดการน้ำ สำนักงานวิจัยและพัฒนาแห่งชาติเนี่ยได้มีการนำเสนอกรณีการศึกษาการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ตั้งแต่ไหนคะ ตั้งแต่ระบบนิเวศเลย ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำค่ะ ซึ่งถามว่าประเทศไทยเนี่ยมีหลายจังหวัดเลย คือมันไม่ใช่แต่ภาคใต้หรืออะไรนะคะ จะมีในทุกๆภาคเลย เรามีกระบวนการอะไรบ้าง ที่ได้ออกแนวนโยบายมาเนี่ย คือจะชี้ให้เห็นภาพในปัจจุบันของปัญหาน้ำมากในช่วงฝนตก และน้ำแล้งจากสภาพภูมิอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงไป โดยมีการเปิดเผยว่า การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ส่งผลต่อปริมาณน้ำฝนที่ตกในช่วงเวลาที่ผ่านมา การบริหารจัดการน้ำจึงจำเป็นที่ต้องบรรเทาสภาพน้ำท่วมให้ได้ และน้ำแล้งล่ะก็ต้องให้อยู่ในขอบเขตที่สามารถควบคุมได้เช่นเดียวกัน การจัดการน้ำโดยชุมชนจะต้องเริ่มจากการสร้างภูมิคุ้มกันเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ค่ะ โดยการใช้น้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเกิดการกระจายรายได้ รู้คุณค่าทรัพยากร ชุมชนจึงต้องเข้ามามีการจัดการเชิงรุก ร่วมกับใครคะ หน่วยงานในพื้นที่หรือหน่วยงานภาครัฐของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งมีการแนะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือ คือจะเป็นลักษณะการขับเคลื่อนงานแบบ 3+2 คืออะไร 1. การจัดการโครงสร้างพื้นฐาน 2. การสร้างกฎกติกา 3. การพัฒนาคน ร่วมกับอีกหนึ่งนั่นก็คือการสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยี การจัดตั้งกองทุนในพื้นที่ของตนเอง ทั้งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค คิดค้นนวัตกรรมเพื่อนำไปใช้ในการจัดการน้ำและการสร้างอาชีพ นอกจากนั้นนะคะ ยังในสภาวะปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยเมื่อเทียบกับ 20-30 ปีที่ผ่านมาเลยเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกัน วิธีการที่นำมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำในอนาคตจึงขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยคุณผู้ฟัง เริ่มจากปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานได้แก่เขื่อนเอ่ยแม่น้ำประตูน้ำปั๊มสูบน้ำท่อระบายน้ำต้องมีการออกแบบคุณผู้ฟังให้เหมาะสมในทุกพื้นที่เลย เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำได้ง่ายขึ้น ปัจจัยต่อมาคืออะไรคะ เรื่องของกฎกติกาในการบริหารจัดการน้ำที่สำคัญที่สุดเลยก็คือปัจจัยเรื่องคน ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ต้องรับรู้ข้อมูลและนำข้อมูลที่ทันสมัยมาใช้ให้มากขึ้นสำหรับวันนี้รายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์กับณัฐนันท์คงทนค่ะหรือน้องปลาเนาะคงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ